พี่น้อง
ตาเคียงอยู่ยัง อืม ตัดไป
เห็ด
ไปสบาย
ปวกไก่น้อยที่เขาว่ากันนะพี่น้อง บ้านพี่น้องเอื้อนจังใดชวดแม่เก็บไว้ไว้ลูก คันบ่ได้เอื้อนกับเฮาขี่เด้อ
เอาไปนึ่งเหรอ
นี่นี่นี่เก็บจังซี่ลูกเก็บจังซี่นี่เฮ็ดเด็ดคือเกสรดอกไม้นี่มันก็สิบ่ เด้อจังซี่นะลูกเห็นบ่นี่โอ้ยเออเออเออหมดกัดป้าพี่น้อง สะสะอ่อนแฮงมีหลายพี่น้องเด้อพูดนะพูดนะพูดนะ หมู่บ้านใหญ่เพีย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  แม่พี่น้อง เพีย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  เพียพี่น้องเอ้ย ปักลายหนึ่งเพีย พูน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 ยาวไปฮอดพูน ปาดพูนน่ะ เออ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 หมดหมดหมด ปาด มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย ปาดพี่พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่ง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  มาเบิ่งทางนี้พี่น้องพี่นะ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  สะอ่อนเด้บาดเนี่ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มวนกุบเลยบาดเนี่ย ปาด ให้ค่อยสะอ่อนเฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วค่อยสิมาไล่เก็บ นะ ทั้งหมดก็กัดบัดนี้มึงอย่าจือ อื้อหือเพีย พี่น้อง เพีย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 ทางพี่ก็มีบักหลายหนึ่งเด้อนี่ เดี๋ยวก็จองไว้เดี๋ยวก็สิมาเก็บ ก่อนมาเก็บนี่ก่อนก็สิไปเก็บกับลูกก่อนเด้อ นี่ นี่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  ปาด เออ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  หมดกระลายพี่น้องเลย จึงได้ลูก
หมด
อ๋อ เอาตะกร้ามาให้แม่นะ ปะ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  ปะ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  อือหือ ใช่เอาตะกร้ามาลูกมา
เดี๋ยวอันนี้นะเดี๋ยวเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่นมือล่นมือ ล่นมือ